สวัสดีค่ะแม่มาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมาร์โคนีแกรนด์นะคะ วัด โซนวัดโขดหินเขาไผ่นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองระยองนะคะ หลังนี้นะคะ บ้านเสร็จพร้อมโอนแล้วนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านที่ยื่นกู้แล้วเข้าอยู่ได้เลย ก็ลองแวะเข้ามาดูที่เดอะมาร์โคนีแกรนด์นะคะ ตอนนี้มีว่างหนึ่งหลังสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ รายได้ลูกค้าอยู่ที่ 14,000 บาท สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะสำหรับหลังที่เราจะมารีวิวกัน ในวันนี้นะคะสำหรับโครงการ The Marconi Grand นะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ แบ่งเป็น 2 เฟส เฟสที่ 1 กับเฟสที่ 2 นะคะ ถนนด้านในของโครงการเนี่ยกว้าง 8 เมตรตลอดแนวนะคะ แล้วก็สำหรับหลังที่เรา นำมาเสนอลูกค้าในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังนี้ค่ะ หลังนี้นะคะพื้นที่ 47 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ จอดรถได้ 2 คัน จะสังเกตเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยดูแล้วมีขนาดไซส์ใหญ่มากๆ เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะทำให้เราได้หน้าบ้านที่กว้างนะคะ ตัวลักษณะโครงสร้างของบ้านเนี่ยเป็นทรงปั้นหยานะคะ แล้วก็ จุดสำคัญเลยก็คือเฟสที่2เนี่ยจะไม่มีเสาไฟฟ้าด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ จ้า จ้า ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ผู้รับจำนองค่ะ ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ จ้ะ ได้จ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ปั้นหยานะคะ ก็หลังคาจะเป็น CPAC โมเนียนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยใช้โครงเหล็กกาวไนท์นะคะ ด้านใต้หลังคาเนี่ยบุกันร้อนให้นะคะ โครงสร้างตรง terrace ตรงนี้นะคะ จะเป็นโครงสร้างเทปูนจริงนะคะ เทคานด้วย ลูกค้าสามารถต่อบันไดขึ้นไปชั้น 2 ต่อเป็นบ้าน 2 ชั้นได้เลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยเทคานรับแรงไว้แล้วนะคะ แล้วก็รั้วเนี่ยเป็นรั้วเหล็กแบบนี้นะคะ รั้วเหล็กแบบนี้ได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ กว้างเลยค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ จะสังเกตเห็นว่ากำแพงด้านขวามือแล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ย เราให้กำแพงที่สูงสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ที่1เมตร80เซนติเมตรนะคะ ก็เวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านก็จะมองไม่เห็นกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะสำหรับโคมไฟส่องแสงสว่างของตัวบ้านเนี่ยเฉพาะด้านหน้าบ้านนะคะ เราให้โคมไฟนะคะถึง 4 ดวงด้วยกันนะคะ เพราะนั้นตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต้องกลัวในเรื่องของ แสงสว่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านโรงจอดรถตรงนี้นะคะ ได้เหมือนกันทุกหลังแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นปูกระเบื้องโรงจอดรถ แล้วก็ ทำฝ้าโรงจอดรถใส่ไฟดาวไลท์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ บริเวณด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ ลักษณะโทนสีของตัวบ้านนะคะ จะเป็นเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวนะคะ ปูกระเบื้องให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะ เราก็จะทำเป็นบันไดขึ้นอย่างนี้นะคะ มีคิ้วกันลื่นให้นะคะ พื้นด้านในของตัวบ้านจะเป็นพื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ ลักษณะของกระจกนะคะ เป็นกรอบขาวเขียวตัดแสงได้แบบนี้เหมือนกันทุกหลังนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะพบกับห้องโถงค่ะ สังเกตเห็นพื้นนะคะ ก็จะเป็นพื้นแกรนิโต้สีครีมแบบนี้เหมือนกันทั้งหลังทุกหลังนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นโคมไฟนะคะ ได้โคมไฟแบบนี้ 2 จุดด้วยกันนะคะ ทุกหลังเช่นเดียวกันนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะคะ ตกแต่งด้วยไฟดาวไลน์นะคะ บริเวณความสูงนะคะ จากพื้นเนี่ยค่ะ ถึงฝ้านะคะ สูง 3 เมตรค่ะ ความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะ สูง 3 เมตร แล้วก็ได้โคมไฟแบบนี้เหมือนกันทุกหลังนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะสังเกตเห็นว่าเป็นแบบคิ้ว UPVC สีขาวเป็นคิ้วกันเปื้อนนะคะ ได้แบบนี้ทั่วกันทุกห้องค่ะ รอบเลยนะคะ ทุกห้องค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นกระจกทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ เป็นบานกระทุ้งค่ะ มีมุ้งลวดให้นะคะ ด้านท้ายตรงนั้นจะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยก็คือจะได้แบบนี้เหมือนกันทุกหลังเลยนะคะ แล้วก็หลังนี้เนี่ยยังว่างอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ทุกอย่างที่เห็นคือลูกค้าได้เหมือนกันแบบนี้ทุกหลังนะคะ โคมไฟตรงเคาน์เตอร์บาร์ hood ดูดควันนะคะ แล้วก็ได้เคาน์เตอร์บาร์แบบนี้นะคะ ลายหินอ่อนนะคะ ใส่คิ้วนะคะ กันกระแทก แล้วก็มีตู้เก็บของด้านล่างแบบนี้ให้นะคะ มีอ่างล้างจาน มีเตาแก๊ส2ทิศทางพร้อมติดตั้งเป็นเตาแก๊สแบบฝังให้นะคะ ติดตั้งให้แบบนี้เลย hood ดูดควันแล้วก็เดินท่อเป็นปล่องควันออกด้านข้างหลังบ้านให้แล้วนะคะ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟมีให้ครบทุกจุดนะคะ ก็สามารถติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์ไว้นั่งแบบทานกาแฟทานขนมทานอาหารเบาๆได้เลยนะคะ แล้วก็เวลานั่งตรงนี้ก็สามารถมองเห็น วิวด้านหน้าห้องโถงได้ หรือลูกค้าอยากกั้นเป็นบานกระจกกันกลิ่นก็สามารถกั้นได้นะคะ แยกพื้นที่ระหว่างห้องโถงกับห้องครัวนะคะ ถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะคะ ตรงนี้เนี่ยความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะ สูง 3 เมตรเท่ากันทุกห้องนะคะ ไฟดาวไลน์ทุกห้องนะคะ มุ้งลวดมีให้ครบทุกห้อง พื้นแกรนิโต้นะคะ อันนี้เป็นห้อง Master Bedroom ก็สามารถใส่ที่นอน 6 ฟุตตู้ 3 บานสตูแต่งตัวพร้อมโต๊ะทำงานนะคะ จุเข้าในห้องนอน Master Bedroom ได้เลย แล้วก็ห้องนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ สังเกตเห็นว่าห้องน้ำเราเนี่ยฝ้าสูง สูงมากนะคะ สูงชนฝ้าเลยนะคะ ปูกระเบื้องลายหินอ่อนให้นะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วสีทองแบบนี้นะคะ มีกระจกกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ แล้วก็มีบล็อกสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย สังเกตเห็นว่าเราทำช่องเก็บของไว้ให้ลูกค้าเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าที่แบบชอบตกแต่งห้องน้ำหรืออุปกรณ์อาบน้ำเยอะนะคะ ไม่ต้องเจาะเพิ่มแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่เก็บของเราเยอะมากๆ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องชักโครกที่เป็นแบบตัวเล็กนะคะ ของเราเป็นหน้ากว้างไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้านะคะทำเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ให้เลยนะคะบานกระจกไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2ก็จะได้บานหน้าต่างแบบนี้นะคะ2ช่องทางนะคะ ห้องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถใส่ที่นอน 6 ฟุตตู้ 3 บานสตูแต่งตัวได้นะคะกว้างขวางปลั๊กไฟมีให้ครบพร้อมเลย แล้วก็ทุกห้องเนี่ยเราจะติดตั้งบล็อกสำหรับเชื่อมต่อช่องแอร์ไว้ให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นแกรนิโต้ทั้งหลังมีคิ้วกันเปื้อน UPVC ให้ทั้งหลังค่ะ กระจกกรอบขาว เขียวตัดแสงทั้งหลังค่ะ อันนี้ถัดไปเป็นส่วนของห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ก็จะได้ลวดลายเหมือนกับห้องน้ำส่วนตัวทุกอย่าง แต่ว่าห้องนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ เนี่ยค่ะ ปูกระเบื้องชนฝ้ากันไปเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสูงมากๆ อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ ตอนนี้ยังว่างหนึ่งหลังสุดท้ายนะคะ หลังนี้ลูกค้ารายได้อยู่ที่ 14,000 บาท ก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วนะคะ มี ทำเป็น step 2 step กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยช่องเก็บของเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเจาะพื้นที่เพิ่มเติมเลยนะคะ พื้นที่เก็บของเยอะมากจริงๆ ถัดไปจะพาไปดูห้องนอนที่3นะคะ ซึ่งก็จะแยกตัวออกมาจากห้องนอนที่1และ2นะคะ ห้องนี้ห้องนอนที่3เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่กว่า2ห้องที่เราพูดถึงมานะคะ ก็ห้องนี้เราจะทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องทำงานหรือว่าเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้นะคะ เพราะมีขนาดใหญ่กว้างขวางมากๆค่ะ ห้องนี้ แล้วก็มีบานหน้าต่างให้ถึง4ช่องด้วยกันเลยนะคะ ฝ้านะคะสูง 3 เมตรทุกห้องนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับติดตั้งแอร์ไว้ให้นะคะ ช่องเชื่อมต่อสายไฟนะคะทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็ทำช่องสำหรับติดต่อเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วนะคะสำหรับเมนเบรกเกอร์นะคะ ก็ติดตั้งไว้ให้จำนวนหลายเขาเรียกลูกตู้เนาะก็ติดตั้งไว้ให้พร้อมค่ะสำหรับที่จะรองรับวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะต้องมาเชื่อมต่อกับตัวเมนไฟนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าที่สนใจบ้านเดี่ยวพิกัดโขดหินเขาไผ่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ 093-396-2949 นะคะ หรือ 096-0199692 นะคะ ทางเรามีบริการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อย่าลังเลรีบเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ หลังสุดท้ายแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีร่างกายที่สมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ